สวัสดีครับ มือช่างคุณเลกเกอร์ ตัวนี้ติดคูโบต้าแบบสองกระบอกครับ มีหูสองตัวด้วย แต่ว่า แบบ ธรรมดาครับ แต่ว่ายกสองกระบอก ฟังจากคนแลกเกอร์ครับเราต้องออกไกลๆครับ ก็อยู่กับช่างต้นอีแตนซิ่งฮะ ช่างฝุ่นแลกเกอร์ก่อนครับ ไม่งั้นฝุ่นแลกเกอร์โอ้จับโทรศัพท์เลยฮะ ไปดูช่างทางโน้นดีกว่า ทำอะไรทำเสา แห่งชาติ เออจะดำระปูของตะเวียด
ฮะ
เอ้ยจะดำระปูของตะเวียดเคยแมงตุยน้อยเองดะจะไหนกันนอ
นี่ไปรำคนกู
โอ้นี่ก่อนทำสี เจียจนเลี่ยมเลย เอ๊จะไม่ทำสีนี่ จะเอาลี่เลยบ่
เออนั่นแหละ
เออ
เจ็บเลย
คนใน สีเทาระเบิดเลยบ่ หรือว่าสีดำ
สีชมพูเนี่ย
หืม
สีชมพู
อืมว่าสีชมพูบ้าอะไรล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สีมันข้างในเออ
นี่เป็นเสามันครับสองท่อน
เออ
สองตัว
มาเนี่ย
นี่หนึ่งชุดนี่ หนึ่งชุด
มาที่เลย
ขายจะเอาไปติดเองครับเดี๋ยวทำสีให้ แล้วก็ อ๋อนี่อีกหนึ่งชุด เสาเอ้ย สามชุด สามชุดสามชุด ผมจะได้จะไหนได้ตัดเจนะ
อะไร
เฮ้ยกันนอนอะมวยว่าปริโตใบเนี้ย
เป็นอะไร
อาชายอาสิปัน
คือเจ๊ไหม
เออ
เยอะ
หน้ามวยเลย อันนี้ โอ้ กำลังตูเนี่ยนี่ บะเบล
อืมก็มูลจูน
รถไถผู้ใดอ่ะ เป็นอะไร เอาเชื่อมทำไม
น้อยยังค้ำตรงนี้
ฮะ
มันมีตัวค้ำยังไม่มี
ไหน
ลองตัดดู
อันนี้นะ อันนี้เหรอ
สามเหลี่ยม
อ๋อ สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมมุมฉากเอ้เก็บเอาเท่านี้ก็ได้เนี่ย นี่ไง แค่นี้ก็พอแล้ว ไม่สวย ตัดไม้ เดี๋ยวใช้แก๊สตัดเนี่ย แก๊สตัดแก๊ส มันไม่หาแบบระบบตัดน้ำอ่ะ ตัดเหล็กอ่ะ มันแปลกอ่ะมันตัดเหล็กขาดแต่มันเวลาโดนมือมันไม่เป็นไร
ไป
ไอ้ตัดน้ำไง
ลมเนื้อมันไม่ใช่หรอกมั้ง
ไม่เป็นไร มันโดนไหนนิ่มๆมันไม่เป็นไรแต่ถ้าของแข็งอ่ะขาด
ตัดพลาสติกเลยดี
เนียนเนียนเนียน เดี๋ยวจะมีแผนกเจียครับแผนกเจียให้มันเรียบๆหน่อย แผนกเจีย หนึ่ง เอาทำไม ก็ประมาณสี่ตัว ร้อนร้อน น้ำ
ลอง
น้ำก่อนเออ ร้อน ได้แล้วสองตัว แล้วขอไปดูคิตตี้นะฮะ คันนี้เอามา modify ครับตัดเสาออกครับเนี่ย ไม่มีเสาอ่ะ ตัดออกแล้ว ทีนี้ก็เวลาเปิดฝาข้างฝาท้ายก็กระบะก็จะโล่งเลย โอ้นี่ครับคิตตี้ นี่ขนาดนี้ด้านข้าง ด้านหน้า ด้านหน้าสวยงาม บน แถว ด้านข้างนี้ อืมสวยงามสวยงาม สวยจริงๆเอาไปให้สาวๆขับเลยโอ้พอดีเลย อันนี้ ได้แล้วสองช่อง อ๋อเหลือช่องนี้ครับเดี๋ยวเอา เดี๋ยวเสียเขามาแปะเองข้างหลัง โอ้ นี่ อันนี้อะไร คิด อะไรวะคิดแอนทีหรือเปล่าอ่านไม่ออก มันเป็นสะท้อนแสงครับเนี่ยสติกเกอร์เป็นสะท้อนแสงเวลาไฟส่องอะ แสงเจิดจ้าเลย ออกฝั่งนี้เหลือสองช่องเนี้ย ข้างบนมีแล้วนี่ โอ้ยช่างพ่นแลกเกอร์ ก็ วางงานเยอะครับก็ขับแคบหน่อยขับแคบ นี่ครับได้แล้วก็มาเชื่อมติดกับตัวนี้ฮะเสามัน เออเออเออ
สองสี่เจ็ดสี่ นี่เลย ไม่แน่เลยเอาหลังเอาแบบนี้จริง
นี่ช่าง นี่ครับเขียดสีมาใหม่ครับ สีมาใหม่ อืม เป็นเชสซีตัวใหญ่มากเลยโอ้โหแจ่มเลยฮะ แจ๋วแจ๋ว ตัวนี้เป็นเชสซีรถซิ่งฮะโหลดมาโหลดเตี้ยมาเลย อืม เอามาทำรถอีแตนก็ จะอัดแหนบอะไรก็สูงเหมือนเดิมฮะ ไถ โอ้ยตัวเก่าครับตัวเก่า แอล สามสี่ เป็นไรไม่รู้ เอามาเจาะซ่อมอะไร โอ้ เอามาติดไอ้คานยกมันฮะ เจาะรูแล้วนี่ นี่ครับ แอล สามสี่ แอล สามสอง อะไรก็ติดได้ครับผมคานยกมันนะ ติดได้ทุกรุ่นครับ แต่ไอ้สองตัวที่ช่างกำลังพ่นแลกเกอร์นั้น F เอฟ ซี เอ่อลูกค้าจะมารับเองอะ แต่ตัวนี้จะติดครับ อ๋อนี่ฮะ คลิปนี้ก็พามาดูช่างทำงานประมาณนี้ฮะฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ